ครับเอาไปอีกไปอีกไปอีกเอาติดแอวติดแอวอะไรติดแอวอะไรติดดากอะไรติดตูดเอาทางหน้าข้างหน้าเข้าไปอีกแล้วทางหน้าเข้าไปอีกบ่วงหนึ่งเอาโอ้โหถอยหลังกลับขึ้นมาได้ครับแต่ว่าโอ้ยขั้นเทพพี่น้องโอ้ยหนูมันตัวน้อยไหมโอ้โห ออกเลยโอ้จังหวะนี้พี่น้องเลียนกลับขึ้นมาเป็นจังไดเออเอียงติดเอียงของแท้ตำเครื่องถ่าเลยพี่น้องแบบเนี้ยของแท้อีหลี เฮ้ย สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้ทุกคนครับผมเอาสำหรับคนในเมืองคลิปนี้ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญครับปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นครับพี่น้องคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองร่ำรวยสู่ผู้ทุกคนครับผมเบิ่งจังหวะนี้พี่น้องเบิ่งจังหวะนี้จังหวะนี้นะครับผมพี่น้องมาแล้วครับผมจัดไปนี่ครับผม พุ่งมาเลยครับผมตึง บ่วงแรกบ่วงสองบ่วงสามเข้าไปทะลุ บ่วงสี่ครับโอ้โหถอยหลังกลับขึ้นมาถอยหลังกลับขึ้นมาแล้วเห็นจังไดปึ๊บปึ๊บโอ้โห สรุปแล้วถือบ่วงเดียวครับถอยหลังกลับขึ้นมาได้ก็ กินเข่าที่เขาอ้อยไว้มองหันครับพี่น้องอยู่ในกลางร่องบ่วงบ่วงเขาใส่ไว้หาบ่วงครับพี่น้องเอาตารุ่นตาชมไปน้ำกันครับพี่น้องว่าหนูตัวนี้มันสิเป็นของเฮาบ่ขันเขาไปแล้วบ่วงหนึ่งแบบนี้ตำเครื่องถ่าเลยพี่น้องของแท้ครับผมเอา มือเนี่ยเอาเบิ้งครับนั่นติดบ่วงแล้วบ่วงหนึ่งเอา หนาบุดเข้าไปเอา เข้าไปแล้วอีกสองบ่วงพี่น้องเข้าไปแล้วเอามุดมุดมุดเข้าไปเอาเข้าไปแล้วอีกเอามุดมุดไปบ่ได้ไปบ่ได้ไปบ่ได้เอาแล้วไปบ่ได้ย้อนกลับขึ้นมาครับผมโอ้โหบ่วงเอาหายหมดเลยเอาละ แบบนี้มันน่ารอดครับพี่น้องตำเครื่องทาเลยแบบนี้พี่น้องของแท้อีหลี เอาเบิ้งครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งโอ้โห มันยังบ่สนใจครับเอาไปอีกไปอีกไปอีกเอาติดแอวติดแอวอะไรติดแอวอะไรติดดากอะไรติดตูดเอาทางหน้าข้างหน้าเข้าไปอีกแล้วทางหน้าเข้าไปอีกบ่วงหนึ่งเอาโอ้โหถอยหลังกลับขึ้นมาได้ครับแต่ว่าเฮายังมีบ่วงอีกบ่วงหนึ่งติดแอวอยู่พี่น้องเอาลุ้นลุ้นครับลุ้นเอา ลุ้นไปเลยครับเอาไปอีกไปอีกติดติดติดโอ้ยไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้ถอยถอยถอยขึ้นถอยขึ้นเอาละพี่น้องเอ้ยเอาแบบนี้จังไดกันตำเครื่องถ่าคือเก่าครับบ่มีพลาดเอา โอ้โห ใส่บ่วงไม่หาบ่วงครับพี่น้อง อ้อยเข่าไว้ นั่นเพิ่นยังมีอารมณ์มากินเข่าเสยเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห กินเขาแล้วเฮ้ยไปบ่ได้เพิ่นว่าถอยขึ้นดีกว่าถอยขึ้นมาบึ๊บ ถอยขึ้นมาบึ๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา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 โอ้โห หลุดพี่น้องอีหยังวะ โอ้โหหลุดครับหลุดแล้วมาไหมครับวนมาอีกเอาอีหยังมาหลุดได้จังไดวะโอ้โหขนาดดึงขนาดตังเป็นติดขนาดนั้นแล้วพี่น้องเอ้ยลุ้นไปอีกเอาสุบบึ๊บเข้าไปอีกสุบบึ๊บเอาสุบบึ๊บรอบนี้เป็นไงพี่น้องลุ้นลุ้นครับเอากัดกัดอีหยังติดหัวอีหยังติดหัวเพิ่นว่า เอาเบิ้งครับอีหยังติดหัวโอ้โหสุดยอดครับ เบิ้งดีๆเบิ้งจังหวะนี้พี่น้องโอ้โห เพิ่นอัน เอาอันขาหน้าเคลียร์ออกแล้วก็รอดไปได้ครับผมโอ้โหแล้วก็กลับมาอีกกลับมาไหมกลับมาไหมครับ กลับมาไหมเอาหัวซุบบึ๊บหัวซุบบึ๊บเข้าไปเอาโหตำเครื่องขาพี่น้องรอบนี้บ่น่าพลาดครับ มันหลายรอบแล้วรอบนี้บ่น่าพลาดครับผมเอาเข้าไปกลางแอวแล้วกลางแอวแล้ว กระเดือกออกมากินเขาคือเก่าครับกระเดือกมากินเขาโอ้โห สุดยอดพริกข่าตะไคร้บักพริกกระเทียมกระทะเฮ้ยโอ้โหยัง หลุดออกอีกเสยพี่น้องโอ้โหหลุดได้จังไดวะอีหยังวะโอ้โหขั้นเทพพี่น้องโอ้ยหนูเป็นตัวน้อยไหมโอ้โห ออกเลยโอ้จังหวะนี่พี่น้องเลียนกลับขึ้นมาเป็นจังไดเออเฮ้ยเอียงติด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 คอเอียงติดคอเอาดิ้นดิ้นโอ้ขันดิ้นแบบนี้บ่น่าพลาดพี่น้องติดแล้วแบบนี้ติดแล้วเอาละของแท้ตำเครื่องทาเลยพี่น้องแบบเนี้ยของแท้อีหลี เฮ้ยโอ้ยพี่น้องเอียงนี่อีเห็น อีเห็น อีเห็นหางขอดมาพี่น้องโอ้ยเตรียมปากพี่น้องคาบเตรียมปากอีเห็นหางขอดมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยดึงดึง ไปอาดลาดพี่น้องเอ้ยมันเป็นอีเห็นหรือเป็นหยังล่ะเมื่อกี้พี่น้องเบิ่งซอยกันแน่โอ้โห อีเห็นหางขอดไปอาดลาดพี่น้องอีหยังวะ กลัวสิถือได้แหม สุดท้ายแล้วอีเห็นเอาไปกินครับบานที่นั่นก็ หนูแสดงว่าหนูมีหลายตัวครับเนี่ย โอ้โหมันก็มาวนอีกครับ โอ้ยเสียหัวเลยพี่น้องเอ้ย จังไดจังว่าอีเห็นเอาไปกินสบสิถือโอ้โหมีนานแล้วยามมื้อเช้าผมไปแล้วมันหาบ่เจอพี่น้องเอ้ยอีหยังวะของแท้อีหลีครับเอ้าแล่นครับนี่แต่ว่านี่แล่นไปปุ๊บ โอ้ยนี่ครับตัวนี้แล่นมาไรครับโอ้ยหนูมีอีกสองโตวพี่น้องเอ้ยหลังจากอีเห็นเอาไปกินแล้วเอา ต้องตามกันต่อครับผมคลิปนี้ฝากไว้สักหนึ่งครับเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับร่ำรวยสู่บูสุคนบ่ได้สิแตกคือเก่าพี่น้อง